สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck154 ก็จะมาคุยกันในเรื่องของเวรกรรมที่ได้พบเจอนะคะสำหรับมาจากหนังสือวิถีกรรม ซึ่งหลวงพ่อจรัญ ติตธรรมโนนะคะ ได้ อนุญาตให้คุณวิชุตาด้วงชาวนาและคุณสุประโชคสินธิรัตน์เป็นคนจัดพิมพ์เพื่อเป็นธรรมทานนะคะ แล้วก็ช่องบัวรักก็ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้รับผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน เพื่อที่จะได้รับฟังรับชมในเรื่องราวของเวรกรรมที่คุณทิพวรรณพงษ์ประสิทธิ์ได้พบเจอมานะคะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆต่อไปนี้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ คุณทิพวรรณได้ประสบพบเห็นมาด้วยตนเองและเกิดขึ้นใกล้ตัวของคุณทิพวรรณมากที่สุด เพราะเกิดขึ้นกับมารดาและบิดาของ คุณทิพวรรณเอง เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว คุณพ่อของคุณทิพวรรณป่วยมีอาการไอมาก รักษาที่ไหนก็ไม่หาย ท่านไอทั้งกลางวันและกลางคืน ไอจนกระทั่งบางคืนไม่สามารถนอนหลับได้ ทำให้ร่างกายเริ่มอ่อนแอและซูบผอมลง มีอยู่คืนหนึ่ง คุณพ่อของคุณทิพวรรณไอมาก จนคนที่อยู่ใกล้ๆไม่เป็นอันนอน พอรุ่งขึ้นเช้าก็ยังไอไม่หยุด พอตกบ่ายท่านเริ่มเป็นไข้ ท่านเริ่มเพ้อและร้องไห้ ท่านร้องบอกว่าอยากกลับบ้าน บ้านของท่านก็หมายถึงที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยากกลับไปตายที่บ้าน พวกลูกๆไม่เคยเห็นพ่อร้องไห้ก็ตกใจรีบพาท่านไปโรงพยาบาลวชิระ ในวันนั้นเป็นวันเสาร์คนไข้จึงเยอะ หมอก็ไม่ค่อยมี ไม่มีใครสนใจ ได้แต่ให้ยากลับมาทาน พอถึงบ้านก็พบกับพี่ชายของคุณทิพวรรณพอดี ก็เลยพาคุณพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลบางโพ หมอที่นั่นรับตัวไว้ และให้คุณพ่อนอนให้น้ำเกลือพร้อมกับฉีดยาให้ทางสายน้ำเกลือ เพราะท่านไม่สามารถทานอะไรได้เลย ทานเข้าไปก็อาเจียนออกมาหมด อาการไอของคุณพ่อก็ไม่ทุเลาลงเลย ท่านไอจนเจ็บท้องไปหมด ไข้ก็ขึ้นอยู่ตลอด คุณทิพวรรณเห็นสภาพท่านแล้วก็รู้สึกสงสารท่านมาก เพราะไม่เคยเห็นท่านป่วยมากขนาดนี้ พอตกกลางคืน ท่านก็ได้แค่ร้อง เหมือนมีคนเอามีดมากรีดที่ท้อง ท่านทรมานมาก ไอแต่ละครั้งเจ็บท้องจนตัวงอ คนป่วยเตียงข้างๆบอกว่า กลางคืนคุณพ่อร้องน่าสงสารมากและลุกขึ้นเข็นที่ให้น้ำเกลือไปที่ระเบียง ทำเหมือนจะกระโดดลงไป และถามเขาว่าที่นี่เคยมีคนกระโดดตึกตายบ้างไหม พอคุณทิพวรรณรู้เรื่องจึงรีบไปบอกหมอใหญ่ให้พยาบาล คอยเฝ้าดูให้ดี คุณแม่ของคุณทิพวรรณได้เล่าให้ฟังว่าที่คุณพ่อป่วยครั้งนี้คงเป็นเพราะเวรกรรมที่ท่านทำไว้กับหมู เพราะเมื่อตอนหนุ่มๆท่านชอบทานหมู และมักเอามีดกรีดกันสดๆเลย หมูไม่รู้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ที่ท่านกรีด ต่างก็ร้องกันโหยหวน ดูสภาพแล้วเหมือนคุณพ่อตอนนี้ไม่มีผิด ท่านพักรักษาตัว แต่อาการท่านไม่ดีขึ้น จึงจำเป็นต้องย้ายโรงพยาบาลไปอยู่ที่ศิริราช ย้ายไปอยู่ได้ 2-3 วัน ท่านก็มีอาการเป็นผื่นแดงและลอกออก ไข้ก็สูง อาการไอก็ไม่หาย ขับถ่ายก็ไม่รู้สึกตัว แต่ยังคงมีสติ พูดจารู้เรื่อง แล้วก็เมื่อไปเยี่ยมท่านทีไร ท่านก็มักจะร้องไห้และบอกว่า พ่อคงอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นี้ เมื่อคุณทิพวรรณกลับมาก็รีบทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่าน และเขียนจดหมายมาปรึกษาหลวงพ่อ หลวงพ่อหมายถึงหลวงพ่อจรัญนั่นเองนะคะ และบอกท่านไว้ว่าเมื่อพ่อหายเมื่อใดจะให้บวช ซึ่งหลวงพ่อก็แนะนำและบอกไว้ว่า ให้หายป่วยดีก่อนเสีย ค่อยมาบวชก็ได้ หลวงพ่อบอกว่า คุณทิพวรรณจะแผ่เมตตาช่วยและแนะนำการสร้างกุศลและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับคุณทิพวรรณ คุณทิพวรรณและลูกๆทุกคนต่างก็ช่วยกันทำบุญจนกระทั่งอยู่มา ไม่กี่อาทิตย์ อาการของท่านก็เริ่มดีขึ้น จนคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ ท้ายที่สุด คุณพ่อของคุณทิพวรรณก็ได้บวชตามที่ได้บนไว้ที่จังหวัดนครสวรรค์ และปัจจุบันท่านสบายดี จะมีอาการเจ็บป่วยบ้างก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตามสภาพอายุของท่าน จากนั้นต่อมาอีก 3-4 ปี ประมาณวันที่ 9 ตุลาคม 2537 คุณแม่ของคุณทิพวรรณก็เริ่มป่วย แขนขาไม่ค่อยมีแรง คงเป็นเพราะท่านอ้วน น้ำหนักมาก จึงเดินไม่ค่อยไหว พอถึงเดือนธันวาคมท่านก็ถึงกับต้องคลาน ในวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2537 ท่านป่วยมาก แม้กระทั่งจะลุกขึ้นก็ไม่สามารถทำได้ ต้องคอยหาคนมาช่วยพยุง ตกเย็นคุณแม่ท่านเข้าห้องน้ำ ท่านเข้านานมากจนผิดสังเกต พี่สาวของคุณทิพวรรณสงสัยจึงได้เปิดห้องน้ำไปดู เห็นท่านกำลังจิกมือตัวเอง พี่สาวต้องให้คนมาช่วยเอาออกจากห้องน้ำ แม่ได้แต่บอกว่า กาวมันติดมือลามมาถึงแขนแล้ว พวกเราเลยต้องทำเป็นช่วยกันเอากาวออก ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลย จากนั้นท่านก็เอามีดมาเฉือนเนื้อตัวเองขณะกำลังเฉือน พี่ชายก็เข้าไปเห็นจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่แม่ก็ไม่ยอมไปต้องช่วยกันอุ้มท่านขึ้นรถไป พอถึงโรงพยาบาลท่านก็ไม่ยอมลงจากรถต้องช่วยกันดึงและพยุงตัวท่านออกมา แม่ก็ดิ้นไปตลอดทาง พยาบาลต้องช่วยกันพาท่านขึ้นเตียงคนไข้ พอให้น้ำเกลือ แม่ก็กระชากออก จนเลือดกระจายเต็มที่นอน ต้องช่วยกันมัดทั้งแขนขา จึงจะให้น้ำเกลือได้ และช่วยไม่ให้จิกมือตัวเองด้วย หลังจากนั้นคุณทิพวรรณไปเยี่ยมท่าน พยาบาลได้แก้มัดท่านออกแล้ว เพราะท่านมีอาการสงบลง พยาบาลต้องให้น้ำเกลือแม่ทางขาแทน แต่แม่ยังใช้มือขวาจิกมือซ้ายจนเลือดไหล คุณทิพวรรณพยายามแกะออก แม่ก็ยังคงร้องไห้ ช่วยเอากาวออกตามตัวท่านเป็นรอยช้ำเต็มไปหมด วันรุ่งขึ้น คุณแม่มีอาการดีขึ้น ไม่มีอาการเกร็งที่มือ และความคิดที่ว่ามีกาวติดที่มือก็หายไปจนหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่ยังคงเดินไม่ได้เช่นเคย จึงต้องกลับไปโรงพยาบาลอีก ทางโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านอีก สาเหตุเพราะตอนดึกๆแม่ชอบร้องฮือๆทั้งคืน ร้องเสียงดังมากจนคนไข้คนอื่นไม่สามารถหลับนอนได้ ทางบ้านจึงพาแม่ไปหาหมอทางไสยศาสตร์ อาการก็ไม่ดีขึ้น กลับทรุดหนักขึ้นอีก แม้แต่จะลุกนั่งยังไม่ไหว ต้องให้คนมาประคอง และเอาหมอนยันไว้ตลอด จากนั้นลิ้นของท่านก็เริ่มแข็ง พูดอะไรไม่ค่อยชัด โมโหง่าย เวลาจะขับถ่ายก็ไม่รู้สึกตัว เริ่มจะขาดสติ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ในบางครั้งตอนเช้าท่านยังนอนอยู่ดีๆเหมือนคนปกติ แต่พอตกสายท่านก็บ่นว่าร้อนร้อนร้อน ให้ถอดเสื้อผ้าออก ไม่มีใครถอดให้ ก็พยายามถอดเองจนหมด และจะไปเล่นน้ำในห้องน้ำ ใครห้ามท่านก็ไม่ฟัง กลับทั้งดุว่าและทั้งขอร้องเขาอย่างน่าสงสาร แต่ก็ไม่มีใครพาไป เพราะถ้าเจอน้ำแล้วท่านก็จะอยู่แต่ในห้องน้ำนั้นทั้งวัน ทุกคนกลัวว่าท่านจะปอดบวมจึงพากันห้าม วันหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่คุณทิพวรรณเห็นด้วยตาตนเองและจดจำไว้ได้อย่างแม่นยำ เป็นวันที่คุณแม่มีอาการประหลาด เมื่อท่านไม่มีแรงจะคลาน ท่านคว่ำตัวลง ทำลักษณะเหมือนเลื้อยไปคล้ายงูผี คล้ายงู เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ พวกลูกเอาน้ำใส่กะละมังมาให้ก็ไม่เอา ร้องแต่จะเข้าห้องน้ำให้ได้ คุณทิพวรรณยืนมองท่านด้วยความสงสาร พอท่านเข้าใกล้ห้องน้ำไม่รู้ท่านเอาแรงมาจากไหน ลุกขึ้นคลานเข้าไปอย่างเร็วจนคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ ต่างพากันตกใจ ท่านทำท่าดีใจเมื่อเห็นน้ำพอเข้าไปได้ก็เปิดน้ำอย่างแรงจนน้ำล้นอ่างเปียกพื้นนองไปหมดแล้วท่านก็ชูมือขึ้นเหนือศีรษะหงายตัวขึ้นให้หัวฟาดกับพื้นบางครั้งก็ทำตัวส่ายไปมาคล้ายงูเอาศีรษะฟาดเข้ากับขอบอ่างทุกคนต่างรีบเข้าไปช่วยแม่ก็ผลักออกหมดในตอนนั้นท่านไม่รู้เอาแรงมาจากไหนแม่ดูมีความสุขมากกับการทำร้ายตัวเองอย่างนี้จนกระทั่งทนดูไม่ได้ต้องเข้ามาช่วยกันจับถึง3คน แม่ทั้งร้องทั้งดุว่า แต่ในตอนนี้ไม่มีใครสนใจแล้ว เพราะต่างรู้ดีว่าถ้าปล่อยตามใจแม่ให้ทำอย่างนี้ต่อไปท่านต้องหัวแตกแน่ๆจึงนำท่านออกจากห้องน้ำพอออกมาได้ก็เช็ดตัวให้ท่านใส่เสื้อผ้าให้ท่านอาการท่านจึงเริ่มกลับเป็นปกติแถมท่านยังพูดทักทายกับ คุณทิพวรรณด้วย พอคุณทิพวรรณกลับบ้านพี่สาวก็โทรมาบอกว่าแม่ทำแบบเดิมทุกวันจนตอนนี้หัวท่านแตกแล้วไม่มีใครห้ามท่านได้ ทุกคนต่างหมดปัญญาจึงไปหาหมอที่เข้าทรงเขาบอกว่ามีพญานาคมาเข้าสิงร่างการกระทำทุกอย่างจะคล้ายกับงูข้าพเจ้าจึงเขียนหนังสือเพื่อปรึกษาหลวงพ่อหมายถึงหลวงพ่อจรัญนะคะและเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ท่านฟังซึ่งท่านก็ตอบมาทางจดหมายว่าเป็นกรรมที่ทำไว้กับงูแน่ๆและหลวงพ่อท่านแนะนำทุกคนให้สวดมนต์บท พุทธคุณพาหุงมหากาและแผ่เมตตาให้กับงูตัวนั้น ซึ่งทุกคนก็ปฏิบัติตามและทำกันทุกวิถีทางที่จะช่วยคุณแม่ได้ เพราะต่างคนต่างปลงตกและคิดว่าคงจะไม่ได้คุณแม่คนเดิมกลับมาแล้ว พอเขียนมาถึงตรงนี้ก็ทำให้คุณทิพวรรณหวนระลึกได้ว่าเมื่อตอนที่คุณแม่ท่านยังเด็กอยู่มากด้วยความที่ไม่รู้เรื่องเวรกรรมบาปบุญต่างๆจึงเป็นเหตุให้ท่านทำกรรมกับงูปลาไว้ซึ่งเรื่องนี้ท่านเสียใจมาก วันนั้นคุณแม่เดินไปอยู่ในทุ่งนาท่านเห็นงูปลาท้องแก่ตัวหนึ่ง ท่านจึงนึกสนุกตรงก็ไปจับและตีหัวมันจนตายเท่านั้นยังไม่พอ ท่านยังเอาไม้รีดลูกออกมาทีละตัวทีละตัวจนลูกในท้องของมันต่างก็เลื้อยเข้าป่าไปจนหมดท้องแล้วแม่ก็โยนซากแม่งูนั้นทิ้งไป คุณทิพวรรณจึงแน่ใจว่าคงเป็นกรรมอันนี้แน่ที่ทำให้ท่านต้องชดใช้ด้วยความทุกขเวทนาเช่นนี้ไม่ใช่พญานาคมาเข้าสิงเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ต้องชดใช้หนี้แน่นอน แต่นี่พี่น้องทุกคนของข้าพเจ้ายังนึกว่าเป็นพญานาคอยู่ดีจึงช่วยกันทำบุญถวายสังฆทานถวายพระประธานแต่พอคุณทิพวรรณไปเล่าเรื่องงูนี้ให้ทุกคนฟังทุกคนก็เริ่มเห็นด้วยและเริ่มแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่งูตัวนั้น พอถึงวันอาทิตย์ คุณทิพวรรณก็ไปเยี่ยมคุณแม่อีก ก็ต้องตกใจเพราะเห็นท่านลุกขึ้นนั่งได้ และการพูดจาก็เป็นปกติดีทุกอย่าง เวลาถ่ายก็รู้สึกตัว พอตัดมาอีกอาทิตย์ท่านก็บอกว่าท่านเดินได้แล้ว และท่านก็เดินให้ดู แต่ก็มีไม้เท้าคอยช่วย พอคุณแม่หายดีแล้วท่านจึงเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านป่วยอยู่นั้น ท่านคิดถึงแต่เรื่องงูตัวนั้น ไม่ได้คิดว่าเป็นพญานาคแต่อย่างใด ทั้งที่ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องงูให้ท่านฟังเลย จนทุกวันนี้ท่านมีอาการดีขึ้นมาก ไม่ต้องอาศัยคนคอยดูแล ท่านก็สามารถทำงานบ้านได้ ทำอาหารได้ ทำทุกอย่างเหมือนปกติ เรื่องอาการของคุณแม่นั้นคุณทิพวรรณได้พบเห็นมากับตาของตนเอง เป็นประสบการณ์ที่คุณทิพวรรณ พบมาด้วยตนเอง จึงขอเขียนมาเพื่อยืนยันและเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องกฎแห่งกรรมว่า เรื่องของเวรกรรมนั้นมีจริงแน่นอน ถ้าไม่ทันในชาติปัจจุบันนี้ ก็ต้องตามไปทันในชาติหน้าแน่นอน ถ้าคนไหนเคราะห์ร้ายหรือดวงไม่ดี ให้สร้างพระเข้าตัว นำธรรมะเข้าตัวคือ สวดมนต์ภาวนา สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน จากหลวงพ่อจรัญ พระธรรมสิงหบุราจารย์ วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ